DGA เปิดผลงาน ยกระดับรัฐบาลดิจิตอลตั้งเป้าปี 2570 EGDI ขึ้นอันดับ 40 ของโลก พร้อมปรับบทบาทเป็นผู้ร่วมคิดสร้างสรรค์เชื่อมต่อภาครัฐกับประชาชน สร้าง Smart Nation Smart Life ให้เกิดขึ้นจริง DGA จัดงาน Connect to be Better เปิดศักราชใหม่ประกาศวิสัยทัศน์เดินหน้าทรานส์ฟอร์มรัฐบาลสู่การเป็นรัฐบาลดิจิตอลพร้อมชูกลยุทธ์ปรับภาพลักษณ์องค์กรให้ทันสมัยเข้าถึงง่าย แสดงถึงการเป็นผู้ร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์เชื่อมต่อภาครัฐกับประชาชนนำไปสู่การสร้างรัฐบาลดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดร.สุพจน์ เธียรวุฒิ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล DGA กล่าวว่า เราเดินหน้าปรับภาพลักษณ์ภายใต้ความท้าทายที่จะทำให้ DGA เป็นองค์กรที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน มากกว่าพูดแต่เรื่องเทคโนโลยี โดยเราเน้นการสร้างคุณค่าองค์กรให้พร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อยกระดับวิถีชีวิตของคนไทยและประเทศให้ดี และทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งการวางกลยุทธ์ใหม่นี้ทำให้องค์กรเราเห็นตัวตนที่ชัดเจนขึ้นว่าคน DGA จะต้องมีพันธุกรรมหรือ DNA ของการเป็น Smart Connector หรือผู้ร่วมคิดสร้างสรรค์ และพร้อมทำงานเชื่อมต่อกับภาครัฐและประชาชน เพื่อทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่ผ่านมา DGA มีผลงานเด่นในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงบริการภาครัฐกว่า 80 บริการ เพื่อให้บริการประชาชนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งมียอดการใช้งานสะสมกว่า 3.8 ล้านครั้งในปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน รับบริการรัฐได้ผ่านช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย ในขณะที่ SME หรือภาคธุรกิจก็ได้รับการอำนวยความสะดวกในการติดต่อขอรับบริการภาครัฐกว่า 95 ใบอนุญาต ผ่าน bizportal.go.th ซึ่งช่วยให้การเริ่มต้นธุรกิจเป็นเรื่องง่ายขึ้น และเมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมา DGA เดินหน้ายกระดับการให้บริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เปิดตัวระบบท้องถิ่นดิจิทัลเพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพในการบริหารงานและให้บริการประชาชนในท้องถิ่นได้รวดเร็ว โดยมีเป้าหมายยกระดับอปท.จำนวน 400 แห่งให้ได้ในปี 2566 ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ชี้ให้เห็นบทบาทที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของ DGA ที่เป็น Smart Connector เพื่อคุณภาพชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น ซึ่งผลลัพธ์จากการขับเคลื่อนงานรัฐบาลดิจิทัล ส่งผลให้ประเทศไทยได้อันดับการพัฒนาด้านรัฐบาลดิจิทัลที่จัดสำรวจโดยองค์การสหประชาชาติหรือ UN เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง DGA ต้องการเห็นคุณภาพชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น เราต้องการเห็นระบบสาธารณสุขที่คนไทยเข้าถึงบริการได้ง่ายทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำ เราต้องการเห็นภาคธุรกิจดำเนินธุรกิจได้อย่างรวดเร็วราบรื่น ยกระดับประสิทธิภาพขององค์กร เราอยากเห็นประเทศของเราทันสมัยก้าวหน้าทันโลกเพื่อความภูมิใจของคนไทยทุกคน และเราเชื่อว่าบริการภาครัฐที่เข้าถึงง่ายสะดวกรวดเร็วโปร่งใสมีอยู่จริงทำได้จริง
ภาคประชาชนต่อไปด้วยนะครับ อันที่ 4 ครับ เป็นสิ่งที่เราได้เริ่มในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลดิจิทัลไม่ใช่รัฐบาลที่อยู่เพียงส่วนกลางเท่านั้น แต่หมายถึง ทุกแห่งในประเทศไทย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องปรับตัวเองเพื่อเป็นรัฐบาลดิจิทัลด้วย เพราะเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในการที่ประชาชนจะเข้าถึงบริการต่างๆของภาครัฐนะครับในท้องถิ่นด้วย เราจึงได้จัดทำระบบท้องถิ่นดิจิทัลขึ้นเพื่อสนับสนุนนอกจากนี้นะครับก็จะมีดัชนี e-participation index หรือการมีส่วนร่วม ของประชาชน ด้วยเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ก็ได้รับการจัดอันดับที่ดีขึ้นถึง 33 อันดับนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่อันดับที่ 18 ในปี 2565 ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ แน่นอนเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ เป็นเรื่องของการประเมินจากหน่วยงานภายนอก สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องการให้ชีวิตประชาชนนั้นมีความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้น ความท้าทายต่างๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความภาวะความผันผวนทางด้านเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจ แนวโน้มการแข่งขันต่างๆที่เพิ่มขึ้น รวมถึงสถานการณ์เรื่องโลกรวนนะครับ ภัยพิบัติต่างๆ ทำให้เห็นเลยนะครับว่าภาครัฐต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตประชาชนมากขึ้น และคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นเรื่องที่เรารอไม่ได้
สาธุ ขอให้ติดต่องานผ่านราบรื่นทีเถิด
เวลาเราติดต่อราชการเนี่ย เราจะนึกถึงความยาก พอมาถึงแล้วก็ ประจำ
กินข้าวได้แล้ว ขอเชิญหมายเลข 107 ช่อง 2 สำเนาบัตรประชาชนด้วยค่ะ
มีครับ
หนังสือรับรองบริษัท
โลกยุคใหม่ได้ และแน่นอนการพัฒนาประเทศนั้นเป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามสิ่งที่แต่ละคนนะครับมีความมุ่งหมายมีความปรารถนา หัวใจสำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้การขับเคลื่อนเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็คือความ คล่องตัวของรัฐบาลนะครับ การที่เรารัฐบาลจะต้องเป็นรัฐบาลที่มีความคล่องตัว ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว สามารถที่จะกำหนดนโยบายต่างๆได้ สามารถที่จะตอบสนองความต้องการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหัวใจ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน